ลักษณะพื้นที่ของตำบลวังแหเป็นที่ราบสลับสูง เมื่อเวลาฝนตกมาเนี่ยน้ำจะไหลรวมกันแล้วก็ไหลบ่าแล้วก็ไปท่วมขังอยู่นาน เมื่อเวลาหน้าแล้ง พื้นที่ที่อยู่ที่สูงเนี่ยไม่มีน้ำใช้เกษตรกรก็จะผลผลิตก็จะเสียหายแทบจะไม่มีรายได้เลย อีกอย่างหนึ่งเขตตำบลวังหแเนี่ยอยู่นอกเขตชลประทาน ถึงแม้ว่าจะมีหน่วยงานต่างๆ มาช่วยเรื่องของอ่างเก็บน้ำแก้มลิงแล้วก็แต่เมื่อถึงเวลาหน้าแล้งมันก็แห้งสระต่างๆ ที่มีอยู่ก็แห้ง ในปี 60 ช่วงเดือนมีนาเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยทะเลาะกันแย่งน้ำน้ำไม่พอแบกมีดแบกเสียมแบกอะไรมาจะแบบฉันต้องเอากูต้องเอาอะไรประมาณนั้นเลยด้วยความอยากได้น้ำ แต่พอทำระบบธนาคารน้ำใต้ดินวางระบบเรียบร้อย พอเริ่มมีฝนลงมา พื้นที่ที่เคยแย่งน้ำมันกลับมีน้ำสมบูรณ์ไม่มีการแย่งน้ำที่เก็บไว้เนี่ยมันส่งผลทำให้พื้นที่ตำบลหนองแหเกิดความชุ่มชื้นมากกว่าเดิมมาก มีการเพิ่มพื้นที่การปลูกมะละกอเนี่ยจากเดิมมีอยู่100-200 ไร่ก็ค่อยๆขยายมาเป็นพัน 2,000 แล้วในปีนี้เนี่ยขยายเพิ่มขึ้นจากเดิมไปอีกเนี่ยเป็น 5,000 กว่าไร่
ทุกวันนี้เนี่ยเกษตรกรและภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนำน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้กันเป็นจำนวนมาก มีแต่คนรู้จักวิธีการนำน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้ แต่ไม่มีใครรู้จักเติมน้ำใต้ดินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จึงทำในเรื่องธนาคารน้ำใต้ดิน แล้วก็ ประสบความสำเร็จทำให้มีน้ำใต้ดินไว้ให้เกษตรกรใช้ในยามฤดูแล้งฤดูฝนก็แก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้ วิธีการทำเนี่ยมีอยู่2ระบบก็คือระบบเปิดและระบบปิด หลักการทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบบ่อเปิดเนี่ยกิจกรรมก็คือการขุดสระทะลุชั้นดินเหนียวเพื่อนำน้ำฝนเนี่ยที่ตกลงมาใส่ในพื้นที่เติมไว้ในชั้นใต้ดินในชั้นกรวดทราย เป็นการเพิ่มระดับน้ำบาดาลใต้ดินให้กับในพื้นที่ที่เราทำ
แนวคิดการทำธนาคารน้ำใต้ดินนั้น ต้นตำรับมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา โดยหลวงพ่อสมานสิริปัญโย ซึ่งขณะที่ท่านเป็นพระธรรมทูตอยู่ในอเมริกานั้น ท่านได้ศึกษาแนวทางดังกล่าวจนแตกฉาน แล้วจึงนำมาเผยแพร่ในประเทศไทย หลักการเบื้องต้นคือการนำน้ำลงไปเติมใต้ชั้นดินเหนียว ซึ่งปกติแล้วลักษณะของชั้นดินตามธรรมชาติ จะประกอบไปด้วยชั้นดินอ่อน ถัดลงไปเป็นชั้นดินเหนียว ซึ่งน้ำซึมผ่านได้น้อย หรือซึมผ่านไม่ได้เลย ถัดลงไปเป็นชั้นหินอุ้มน้ำ และจากนั้นก็เป็นชั้นกรวดทราย ซึ่งมีน้ำใต้ดินไหลซึมอยู่ วิธีการแรกเรียกว่าระบบบ่อเปิด โดยขุดก้นบ่อหรือสระน้ำให้ลึกทะลุชั้นดินเหนียว และต้องทำทุกๆบ่อในบริเวณใกล้เคียง เพราะน้ำจะไหลลงไปได้ก็ต่อเมื่อมีช่องให้อากาศไหลออกมาได้นั่นเอง สำหรับบ่อเก่าหรืออ่างเก็บน้ำที่ตื้นเขิน ก็สามารถใช้วิธีการเจาะหลุมแบบนี้ได้เช่นกัน การขุดบ่อจะเป็นรูปทรงใดหรือขนาดใดก็ได้ สิ่งสำคัญคือควรจะวางแนวบ่อให้ขนานไปตามทิศตะวันตกจรดทิศตะวันออก เนื่องจากทิศทางการไหลของน้ำใต้ดินนั้น นอกจากจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเหมือนน้ำเหนือดินแล้ว ยังไหลไปตามแรงเหวี่ยงของโลกหรือแนวขนาน คือจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือไปทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้อีกด้วย แต่สิ่งสำคัญคือต้องมีช่องให้อากาศออก น้ำใต้ดินก็จะสามารถแพร่ไปได้นั่นเอง
อีกระบบหนึ่งที่เรานำมาใช้เกี่ยวกับธนาคารน้ำใต้ดิน ก็คือระบบบ่อปิด ระบบบ่อปิดเนี่ยจะมีอยู่2วิธี วิธีแรกระบบบ่อปิดแบบตื้น เป็นการระบายน้ำบนชั้นดินเหนียว กิจกรรมก็คือการขุดหลุมนะครับ เพื่อเปิดหน้าดินดานหน้าดินแข็งเนี่ยเพื่อให้น้ำไปเติมในหลุมที่เราขุดนะครับ แล้วเราก็ใส่วัสดุพวกเศษอิฐเศษปูน ขวดน้ำพลาสติกอะไรพวกนี้นะครับ หลักการก็คือนำน้ำไปแทนที่อากาศ เมื่ออากาศบนชั้นดินเหนียวเนี่ยออกมาได้ น้ำก็ไปแทนที่อากาศ แล้วก็ไหลลงไปเชื่อมโยงกับระบบบ่อเปิด เพื่อไปเติมในชั้นบาดาลตื้นและบาดาลลึกให้ นี่คือวิธีแรกนะครับ ที่พี่น้องประชาชนสามารถทำด้วยตนเองได้ อีกวิธีหนึ่งก็คือระบบบ่อปิดแบบที่ต้องเจาะทะลุชั้นดินเหนียว ในกรณีที่ ชั้นผิวดินเนี่ยมีความอิ่มไปด้วยน้ำนะครับ เติมน้ำไม่ได้ แล้วก็ดินเหนียวมีความหนามาก เพราะฉะนั้นเราทำระบบบ่อปิดแบบตื้นเนี่ยมันไม่ได้ผล เราก็ต้องเจาะส่งลงไปในใต้ชั้นดินเหนียวเหมือนระบบบ่อเปิดนั่นแหละเมื่อเราเจาะทะลุชั้นดินเหนียวปุ๊บก็ใส่วัสดุลงไป แล้วก็มีท่อระบายอากาศเหมือนบ่อปิดตื้นนั่นแหละครับ แล้วก็เป็นการไปเพิ่มน้ำในระดับบาดาลตื้นและบาดาลลึกเก็บไว้ใน ตำบลเราทุกตารางกิโลเมตรนะครับ แทนที่ฝนตกมาหนักๆน้ำจะท่วม เราก็เอาลงหลุมซะน้ำมันก็ไม่ท่วมแล้ว
และนี่คือองค์ความรู้สำคัญที่องค์การบริหารส่วนตำบลวังหามแหได้นำมาแก้ไขปัญหาการดำรงชีวิตให้กับพี่น้องประชาชน แต่นอกจากจะแก้แล้งแก้ท่วมด้วยเครื่องมือธนาคารน้ำใต้ดินเหล่านี้แล้ว พวกเขายังพัฒนาต่อยอดจนเกิดเป็นนวัตกรรมต่างๆที่สามารถนำไปปรับใช้กับเรื่องใกล้ตัว เช่น บ่อบารายน้ำผุด สามารถทดน้ำเข้านาโดยไม่ต้องใช้เครื่องปั๊ม โครงการ1บ้าน1บ่อ ดักน้ำฝนและน้ำทิ้งลงใต้ดิน สร้างความชุ่มชื้นให้พื้นที่บ้านและพื้นที่การเกษตร โครงการบ่อทีอินวัน กักเก็บน้ำท่วมขังไว้ใต้บ่อยามหน้าฝน และสูบขึ้นมาเก็บไว้บนแท้งยามหน้าแล้ง เพื่อนำไปใช้ทั้งการเกษตรและป้องกันอัคคีภัย และโครงการรางระบายน้ำไร้ท่อที่ต้นทุนต่ำ เพิ่มพื้นที่ถนน และที่สำคัญสามารถแก้ปัญหาสาธารณสุข ลดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายได้ด้วยนั่นเอง
ปกติถ้าเป็นข้างถนนเนี่ยเขาจะทำรางระบายน้ำก่อคอนกรีตขึ้นมาแล้วก็ให้น้ำลงไปแล้วก็ไหลทิ้งนายกไฉนเนี่ยได้พัฒนาเกิดเป็นนวัตกรรมทำรางระบายน้ำเอาหลักการธนาคารน้ำใต้ดินครับขุดหลุมเป็นแนวทางยาวใส่วัสดุไปเหมือนการทำธนาคารน้ำใต้ดินทั่วไปเลย
รางระบายน้ำไร้ท่อ เป็นนวัตกรรมที่พลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้อย่างแท้จริง โดยวิธีการง่ายๆก็คือ การทำบ่อปิดแบบตื้น 4 บ่อ สลับกับบ่อปิดแบบลึก 1 บ่อ ขุดไว้ใต้รางระบายน้ำริมถนนเป็นระยะระยะทั้งสองฝั่งถนน เพื่อทำหน้าที่รองรับน้ำฝนไม่ให้ท่วมขัง
อย่างที่รู้ๆกันครับว่าเวลาเราทำธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยเราต้องมีท่อให้อากาศมันขึ้นมาแล้วก็น้ำมันลงไปครับวิธีการแก้ไขปัญหาของเราที่เห็นเนี่ยครับก็ท่อแทนที่เราจะโผล่ขึ้นมาตรงๆเราทำเป็นข้องอหักนะครับแล้วก็ไปหลบอยู่มุมที่มันพ้นแนวถนนที่รถจะจอดท่อก็จะไม่เกะกะขวางแบบนี้นะครับ ถ้าเราก่อคอนกรีตเนี่ยนะครับ100 เมตรเราเสียเงิน 200,000 แต่ถ้าใช้วิธีการของธนาคารน้ำใต้ดินเราเสียเงินแค่ 50,000 ครับซึ่งประหยัดชัดเจนประโยชน์ข้อที่2ครับถ้าเป็นรางระบายน้ำคอนกรีตมันต้องมีน้ำขังพอน้ำขังเสร็จปุ๊บมันก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงแต่ถ้าใช้นวัตกรรมธนาคารน้ำใต้ดินอันเนี้ยน้ำจะไม่ขังครับพอน้ำไม่ขังก็ไม่มียุงพอไม่มียุงก็โรคภัยไข้เจ็บจากยุงลายหรือกลิ่นเหม็นของน้ำที่ขังอยู่ในท่อมันก็จะหายไปอันที่3ครับรถก็สามารถเข้ามาจอดได้ฝาปิดถ้าเป็นคอนกรีตไม่ต้องกลัวแตกไม่ต้องกลัวซ่อมถ้าเป็นเหล็กก็ไม่ต้องกลัวหายถึงว่ามีประโยชน์มหาศาลจริงๆครับ
วันนี้เราพามาดูนวัตกรรมตัวใหม่นะครับ ซึ่งเป็นบ่อ T-in-1 นะครับ เป็นการผสมผสาน ระหว่าง ระบบธนาคารน้ำใต้ดิน ระบบบ่อเปิด และระบบบ่อปิดนะครับ ซึ่งแก้ไขปัญหาในเรื่องของน้ำท่วม พื้นที่บริเวณที่เรา นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เกิดปัญหาน้ำท่วมขังตลอดทั้งปีนะครับ ไม่มีโอกาสแห้งทำให้ถนนได้รับความเสียหายครับ หลังจากเราเรียนรู้เรื่องธนาคารน้ำใต้ดินเราก็เลยคิดค้นนวัตกรรมตัวใหม่ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นระบบบ่อเปิดนะครับ ส่วนข้างบนจะเป็นระบบบ่อปิด ซึ่งเป็นการกรองน้ำชั้นบน ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเปรียบเสมือนเป็นถังเก็บน้ำนะครับท่านจะเห็นมีท่ออยู่ 3 ท่อนะครับ ท่อเล็กเนี่ยจะเป็นท่อระบายอากาศนะครับ ส่วนท่อใหญ่ท่อ PVC หน้า 8 เนี่ยลักษณะคล้ายๆบ่อบาดาล ซึ่งจุ่มลงไปสามารถดูดน้ำจากด้านล่างขึ้นมาใช้ได้
วิธีการทำก็ไม่ยาก แค่ขุดดินลงไปให้ทะลุชั้นดินเหนียว 6-7 เมตร ชั้นล่างสุด ใส่ท่อคสลเส้นผ่าศูนย์กลาง 40 เซนติเมตร ยาว 1 เมตรจำนวน 2 ท่อ ด้านล่างสุดให้ใส่ถ่านหุงข้าว ด้านบนใส่กรวดแม่น้ำหรือหินใหญ่ ถัดขึ้นมาให้ใส่รองซีเมนต์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 80 เซนติเมตร จำนวน 6 รอง เพื่อทำหน้าที่เป็นแท้งเก็บน้ำใต้ดิน จากนั้นให้ใส่ฝาถังแบบเจาะรูกลาง 3 ฝา เพื่อรองรับระบบกรองน้ำขนาดยักษ์ พร้อมกับสวมท่อ PVC ขนาด 8 นิ้วสำหรับดูดน้ำขึ้นมาจากแท้ง ถัดขึ้นมาเป็นส่วนของระบบกรองน้ำ ให้ใส่รองซีเมนต์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เมตรจำนวน 5 รอง ชั้นล่างสุดใส่กรวดแม่น้ำ ชั้นที่ 2 ใส่ถ่านหุงข้าว และติดตั้งท่อหายใจระบายอากาศ PVC 3 นิ้ว ถัดขึ้นมาชั้นที่ 3 ใส่ทรายหยาบ ชั้นที่ 4 ใส่ถ่านหุงข้าว ชั้นที่ 5 ใส่กรวดแม่น้ำ และปิดคลุมหลุมด้วยผ้ามุ้งเขียว หรือฝาตะแกรงเพื่อป้องกันการอุดตันนั่นเอง เพียงแค่นี้บ่อ 3 in 1 ก็พร้อมใช้งาน
ส่วนการต่อยอดเนี่ยเราก็มาทำในเรื่องของ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เพื่อสูบน้ำ เก็บสต็อกไว้ข้างบนนะครับ เป็นน้ำสำหรับใช้ในกิจการให้กับเกษตรกรสามารถมาเติมน้ำใช้ในการเกษตรได้ครับ รวมทั้งเรื่องของเหตุเพลิงไหม้หรือเหตุฉุกเฉินต่างๆ ก็สามารถนำรถน้ำ มารับน้ำจากถังเก็บน้ำด้านบนได้ครับ
นวัตกรรมโครงการ 1 บ้าน 1 บ่อ เป็นแนวคิดหลักของการสร้างธนาคารน้ำใต้ดิน เพราะน้ำทุกหยดที่ตกลงจากฟ้า หรือน้ำประปาที่ถูกใช้แล้ว ต้องนำลงใต้ดินด้วยบ่อปิดที่ทุกบ้านสามารถทำได้ด้วยตัวเอง สิ่งเหล่านี้คือต้นทุนน้ำที่จะถูกเบิกถอนออกมาใช้ได้ในอนาคต ดังนั้นทุกบ้านจึงต้องร่วมมือร่วมใจกันฝากน้ำลงใต้ดิน
โครงการ1บ้าน1บ่อสานต่อพอเพียงเก็บน้ำในครัวเรือนการใช้น้ำในครัวเรือนหรือฝนตกจากหลังคาครัวเรือนเก็บ ไม่ให้ไปท่วมที่ต่ำกว่าความชุ่มชื้นที่ในบริเวณเนี่ยมีน้ำหล่อเลี้ยงเช่นมะปรางอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ต้องรดน้ำเลย ครับนี่ก็อีกหนึ่งบ่อนะครับซึ่งทำบ่อรับน้ำจากหลังคาส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็จากห้องน้ำที่การใช้เนี่ยนะครับจากบ้านเนี่ยนะครับบ่อนี้ก็รองรับได้คือกว้าง1เมตรลึก1เมตร50นะครับก็โดยใส่วัสดุไปตาม ขั้นตอนนะครับก็สามารถแก้ปัญหาน้ำในครัวเรือนได้แล้ว
และนอกจากการเก็บน้ำฝนลงใต้ดินเพื่อสร้างความชุ่มชื้นบริเวณบ้านแล้ว การทำบ่อปิดให้ทั่วบริเวณแปลงเกษตร ก็สามารถสร้างความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้ได้เช่นกัน
ฝนตกลงมาน้ำที่มันจะไหลไปที่อื่นเนี่ยมันก็ลงตรงนี้ ลงตามบ่อที่เราทำไว้เนี่ยหมดความชุ่มชื้นจะแพร่กระจายอยู่ จากผิวดินเนี่ยลงไปก็ประมาณถ้าแล้งอย่างนี้ก็ประมาณสัก 30-40 เซนนะครับซึ่ง รากมะม่วงพืชสวนเนี่ย สามารถที่จะดูดน้ำมาเป็นอาหารได้
นายกไฉนแนะนำว่าวิธีการทำบ่อปิดไว้ในไร่สวนแบบนี้ ให้เริ่มการขุดบ่อทีละแถว โดยขุดห่างกันบ่อละ 16 เมตร หรือนับจำนวนไม้ผลห่างกัน 4 ต้นพอดี จากนั้นแถวที่ 2 ให้ขุดแบบสลับฟันปลาจากแถวแรก แถวที่ 3 4 5 6 ก็วางสลับฟันปลาไปเรื่อยๆ เมื่อมองจากด้านบนก็จะเห็นบ่อวางตัวเป็นรูปสามเหลี่ยม ซึ่งจากทฤษฎีน้ำจะเคลื่อนที่ตามแรงเหวี่ยงของโลกโดยแพร่จากทิศตะวันตกเฉียงเหนือไปทิศตะวันออกเฉียงใต้ ดังนั้นน้ำทุกบ่อในพื้นที่ไร่สวนแห่งนี้จึงถูกเติมเต็มให้กันและกัน พร้อมกับกระจายความชุ่มชื้นให้ทั่วทั้งแปลง นวัตกรรมบ่อบาราย คือผลงานเชิงประจักษ์ของทฤษฎีธนาคารน้ำใต้ดิน เปรียบได้กับการเก็บดอกออกผลของต้นทุนน้ำที่ทุกคนร่วมมือกันทำธนาคารน้ำใต้ดินกันทั่วทั้งตำบล
ที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็เนื่องจากการเอาน้ำลงดินไว้ทิศเหนือกับทิศตะวันตกเฉียงเหนือ แล้วก็ทำบ่อเปิดหรือบ่อลมเนี่ยมาเป็นระยะห่างกันจากตรงนี้ก็ประมาณ 1.5 กิโลเมตร น้ำสองทิศเนี่ยที่ลงมาใต้ดินจะมาโผล่ตรงเนี้ยขึ้นมาเองไหลขึ้นมาเอง ถ้าเราสังเกตดูนะครับจากที่ผมยืนหรือจากพื้นนานะครับ มันจะสูงก็จะใกล้ๆ3 เมตร มันเกิดแบบนี้แต่ยังไม่ได้ทำแบบเนี้ย อีกหลายที่ น้ำที่ท่านเห็นเนี่ย ขึ้นมาก็สามารถใช้ประโยชน์ในเรื่องของ การเกษตรได้ โดยที่ ไม่ได้ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงหรือพลังงาน ก็สามารถใช้ระบบการลักน้ำหรือทำท่อตรงนี้นะครับ ก็สามารถต่อลงนาได้แล้วครับ เช่นอย่างนี้ครับ น้ำก็จะไหลนะครับ
บ่อบารายแห่งนี้ใช้เวลาเพียง2 ปีก็มีน้ำผุดน้ำพุหรือน้ำโผล่ที่ถูกดันขึ้นมาจากใต้แผ่นดินเบื้องล่าง จนไหลเอ่อท้นเนืองนองตลอดเวลา เป็นประจักษ์พยานที่พิสูจน์ได้ว่าหากทุกบ้านทุกเมืองทุกคนช่วยกันทำสิ่งเหล่านี้อาชีพเกษตรกรจะกลับมามั่นคงเหมือนในอดีตและจะสร้างความยั่งยืนให้กับทุกชีวิตอย่างแน่นอน
สิ่งที่มันเกิดขึ้นแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง น้ำอีกที่หนึ่งไปท่วมแต่อีกที่ไม่ยอมให้ทางระบายน้ำมาเนี่ยนะครับก็เกิดการฟ้องร้องหรือแจ้งศูนย์ดำรงธรรมผมก็ได้ให้ไปใช้วิธีง่ายๆก็ทำได้ระบบปิดเนี่ยนะครับทำแค่2บ่อก็แก้พื้นที่ที่น้ำท่วมได้ใกล้ๆ20 ไร่เนี่ย24 ชั่วโมงก็อยู่ในสภาพเดิมครับซึ่ง เราการันตีหรือยืนยันได้ว่า ระบบธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยมันแก้ท่วมจริงแก้ท่วมได้จริงแก้แล้งได้จริงนะครับ ใช้พื้นที่น้อยแล้วก็ใช้งบประมาณน้อยนะครับแก้ปัญหาความขัดแย้งได้ชัดเจนนะครับแล้วเรื่องการเกษตรเนี่ย ในอนาคตที่ตำบลวังแหจะทำเรื่องธนาคารน้ำให้เต็มตำบลเนี่ย เพื่อรอรับอนาคตที่ว่าการขยายพื้นที่ปลูกมะละกอหรือปลูกพืชอื่นอย่างนี้หรืออาจจะเป็นปศุสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยเราจะทำให้ครอบคลุมนะครับเพื่อความยั่งยืนของตำบลวังน้ำแหครับ